มีโอกาสกลับมาเล่นอีกสูงมากนะครับ LLY หุ้นที่ผลิตยาที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยก็ว่าได้ หุ้นเนี่ยนะครับขึ้นค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ดูสิว่าขึ้นตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยขึ้นมา 2 เด้งนะครับ จังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ย่อลึก ซึ่งถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยมันคงจบไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยมันคือหุ้นอเมริกา ด้วยตัว story ของบริษัทที่ผลิตยาที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ย story มันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ ถ้าใครลองไปตามข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดปีนี้เนี่ยมันก็ใช่ย่อยนะครับ คือหมายความว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเราป่วยกันง่ายด้วย แล้วก็ในเรื่องการระบาดที่รุนแรงขึ้นของไข้หวัดนกอะไรพวกนี้ก็ทำให้ความต้องการยาเนี่ยผมว่ามันน่าจะต้องมีเป็นที่แพร่หลายแหละ ก็รอดูว่าหุ้นตัวนี้จะสามารถสร้างฐานใต้แนวต้านตรงนี้ได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดว่าสร้างได้จริงๆ จังหวะที่เล่นเนี่ยนะครับ รอจังหวะที่ราคามันเบรกขึ้นไปแล้วค่อยตาม พยายามอย่าไปเก็บก่อนนะครับ เพราะหุ้นตัวนี้นะครับมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 แล้วมันมาสร้างฐานแบบนี้เราไม่รู้ว่ามันจะไปต่อจริง ๆ หรือเปล่า